สำบายดี พบกับกับผมอาวุธอีกเช่นเคย ในในรายการเที่ยวไปดูพนา ซึ่งจะเล่าถึงเรื่องราวของอำเภอพนาในมุมมองของคนรุ่นปัจจุบัน ในตอนมามาเด้อพนา ซึ่งเป็นตอนที่สองซึ่งจะเล่าเรื่องราวของวัดพระเหลาเทพนิมิตรเช่นเคย ซึ่งมีบุญประจำปีคือบุญเดือนสามบุญองค์พระเหลาเทพนิมิตร ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น รับชมต่อได้เลยครับ
ได้ฟังคำลาแล้วปากเบากับอายบอกว่าหักลายนะสุดท้ายพัดเป็นลายทางเฮ็ดกันจอจอเปิดใจแล้วขอเรียกทางก็พักเจ้าสับลางเที่ยอายออกทาง ยามพอ คนใหม่เอ้ยคำว่าจบไปสายเศร้าคือต่อไว้ไปอยู่บ่คำลานี่คนรับฟัง ที มันเจ็บ อ่ะเดี๋ยว อีกสักหนึ่งผลงานเพลงช้าๆก่อน เดี๋ยวจะยาวกันต่อ เอาเพลงเก่าไปนำเพลงใหม่ไปเน่ครับสลับซับเปลี่ยนกันไปครับ โอเคครับขอบคุณผู้ที่อยู่ในหมดแห่งความอกหักสุขุสุขคนกันแล้วกันครับ บอกสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักคงเป็นตัว เขา เมื่อเจ้าไปดีแม่
ครับครับนี่คือ การทำบุญนำกันครับต่อยอดไปพี่น้องพี่น้องบ่ต้องอายแล้วครับบ่ต้องอายลูกหลานใส่สุดงามที่สุดมายี่สิบบาทสวยครับ เพิ่นก็ยังเว้าอยู่เด้ว่าบ่อายเงินหน่อยบ่ค่อยไหวครับ สองปีสองปีเต็มๆครับสองปีจัดมีหมอลำหน่อยเก่งอยู่นี่ครับเอ่อหมอลำหน่อยย้อนยุคครับย้อนยุค อ่าช่วงช่วงหนึ่งหมอลำหน่อยย้อนยุคนี่สีฮิตได้ครับอ่า หมอลำทองแปลง หมอลำทองแปลงเพราะยางนักร้องอยู่ที่ครับในสารพันลั่นทุ่ง เลี่ยมดาราหน่อยครับพองศรีวรนุชออกมาเลยครับโอ้เราอายุหลายครับยังห้องเพลงได้อยู่ได้เสียงดีครับ นั่นคือ อมตะ ลูกทุ่งครับผู้มือนี่ครับส่งเสริมไปเบิ้ลสุแบบครับ หากพี่น้องไปทำบุญอยู่หม่องไหน โอ้นายบุญเพ็งครับโอ้นายนายบุญเพ็ง โอ้มายุราครับ ขาใหญ่ ยุราขาใหญ่ ต้อง อ้าวโอเค ไปอธิษฐานคือกันกับพี่น้องเขามาบริจาคของในการครับยกมือไหว้ครับมือจังไหว้องค์พระเหลาเทพนิมิตได้ครับนี่เป็นพระเหลาจำลองครับอยู่ที่กองในการ อ่า บ่แม่นยกมือไหว้กรรมการได้คันยกมือไหว้กรรมการได้จับฉลากก็มาเป็นเลยครับ นอกจากว่า ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาที่ฮู้จักแล้วก็ไหว้ครับเป็นหยังว่าผมก็ไหว้ตอบนั่นคือท่านไหว้ครับไหว้พระที่อยู่เที่ยนี่ครับ ไหว้อยู่ตักบาตรร้อยแปดวันเกิดครับไหว้อยู่ฟ้าสาทเบิกก็ถือว่าไหว้องค์พระเหลาครับใจเฮาอยากไหว้พระเหลา แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นก็คือครับตรวจ ครับตรวจเออตรวจอาวุธมีทุกปีแหละครับท่านเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่มขึ้นก็คือตรวจใบรับรองการฉีดวัคซีนการฉีด ยาโควิดเออ ครับคือตรวจขึ้นทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นกระทำขึ้นสามโมงเช้าลงสามโมงแลง ขึ้นสี่โมงเช้าลงสี่โมงแลงตามสัญญาครับสัญญาการแสดงวัฒนธรรมครับ ขึ้นหาโมงเช้าลงหาโมงแลงครับ แต่ว่าถ้าได้หาชั่วโมงเต็มๆหลังจากงานปกติ ล่ำล่าล่ำหยังแล้วเตรียมแล้วครับล่ำล่าโอลังสันนี่คือคือวัฒนธรรมในการแสดงครับ เวลาได้ครับเรื่องเวลา ก็ขอให้ครับขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่ประคองให้หมอลำคำว่าอิสระในการเพิ่มถือปลดปล่อยจากครอบครัวได้บางครั้งบางเวลาว่าไม่อิสระตลอดได้ท่านปล่อยอิสระตลอดได้ตายแล้วครอบครัวครับไล่รัดไล่รับรถหวบรถเลยครับ โอเค หลายลูก ลองดู ลองนับดู
เป็นจั่งใดลุงขายดีบ่มื้อนี้
เออก็พอขายได้อยู่
มีคนมาหลายอยู่บ่มื้อนี้
เออมื้อนี้หลายมื้อนี้หลายกว่าว่านอยู่
หลายกว่ามื้อวานเนาะ
เออ
มื้อวานมีตีกันอยู่บ่
มีแน่นิดหน่อย
นี่นี่นิดหน่อยเนาะ
เออ
แต่ก็สงบดีเนาะ
เออก็สงบดีอยู่
อืมขายลอตเตอรี่ได้จักใบละมื้อนี้
มื้อนี้ ประมาณห้าสิบหกสิบใบนี่ล่ะ
อืม มื้อคืนได้มาเบิ่งหนังอยู่บ่
ฮะ
มื้อคืนได้มาเบิ่งหนังอยู่บ่
เบิ่งเบิ่ง
ม่วนอยู่บ่หนังมื้อวาน
อ้าวม่วนอยู่เด้ล่ะฟาดเก่า
<laughs> บ่ครับขอบคุณครับ
เดียวคือรักสามเศร้าเหมือนไฟหมดเขา ที่หนึ่งชายสองที่เขาข้างใจ ทุกวัน ฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบังใจ ไปเสียบ่มี จะเมา จะแดด บ่ยังบ่โลแง่ดีที่ฮักแต่ฮักอีหลีที่ไหนผมไม่เกี่ยวเข้าใจบ่ได้ นอน แต่ใจ โลกลงที่เดิม คิดอยากลืมเอาคนใหม่มานอนเฮียงเป็นเพียงความฝันไปไกลในทางเรา รักเจ้าตั้ง แม่นวลละอองไอ้บอกขอทางก่อน ความฝันของที่บอกคือคำว่าที่ป่าแม่บักเป็นเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากว่าเลี้ยวที่ได้เที่ยวกับเขาก็อีเดชาย ไปเพียงอาย
น่าจะได้ยิน เป็นจั่งใดขายดีอยู่บ่มื้อนี้
อ่าพอได้จ้าเรื่อยๆแต่ว่าคนคนมากก็มาแบบว่าเรื่อยๆแบบว่าจัดงานบ่ใหญ่ซ้ำทุกปีเนาะด้วยโควิดนี่แหละ
เออ
ปีหน้าจะให้จัดใหญ่ๆเด้อค่ะ
ครับมื้อขายหยังแหน่นี่ครับผม
ขายลูกชิ้นหนึ่งกับน้ำค่ะ
ลูกชิ้นกับน้ำเนาะครับ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับญาติพี่น้องครับมีโอกาสอยู่ครับยังมีโอกาสทาง
เออแม่เอ้ยก็ได้
หนังนั่นพี่น้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งดอกครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งให้พี่น้อง
เออจะว่ากัน
จังไปเบิ่งก็ได้จังวางจะเข้ากับเมื่อครับจังวางจะเข้าหากพี่น้องเบิดแล้ว มีผลข้างเคียงหรือยังต่อสายตา
ว่านจิตรันจวนเลยนะอีเลียม
ใช่ แล้วหมอบอกว่าใครที่ได้กินว่านนี้นะ จะหื่นจัดจนบ้าคลั่ง ไม่ได้
ครับ
พอรับไม่ได้ เขาก็จะเลิกไง
แดง แดง แดง
พี่เข้มเจออย่างนี้ รับไม่ได้แน่นอน
แรม แรมแรมเป็นอะไรอ่ะ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวัดพระเหลาเทพนิมิตร ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว การอยู่การกินและวิถีชีวิตอีกมากมายที่เราจะนำเสนอ การนำเสนอยังบ่จบแค่นี้ พบกันในตอนต่อไป แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่องทางของริมมูลเก้าสี่หนึ่งเจ็ดต่อไป สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ